กระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลว่าตัวประกันทั้ง ห้า คนที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกลุ่มตัวตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการปล่อยตัวแล้วและอยู่ระหว่างการนำตัวไปยังพื้นที่ปลอดภัยเพื่อรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลก่อนดำเนินการในขั้นตอนต่อไปขณะที่ญาติๆตัวประกันต่างปลื้มปิติยินดีและรอการกลับมาอีกครั้งของพวกเขา นายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงว่ายังคงเหลือตัวประกันอีกหนึ่งคนที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่และจะเร่งประสานให้มีการปล่อยตัวอีกครั้งแต่ในขณะนี้ยังไม่สามารถระบุสถานะได้ โดยชาวไทยห้าคนได้รับการปล่อยตัวจากการถูกควบคุมตัวโดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายฮามาสหลังจากถูกกักขังในฉนวนกาซานานกว่า สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด วันประกอบด้วยนายพงศักดิ์แทนนา นายเสถียรสุวรรณคำ นายวัชระศรีอ้วน นายบรรณวัฒน์แซ่เท้าและนายสุรศักดิ์ลำเนาส่วนคนไทยอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวคือนายณัฐพงษ์ปิ่นตา